กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม The King of Fighters ALLSTAR นะฮะ ก็ดูไม่ผิดนะครับ มีริวมาด้วยเพราะว่าตอนนี้เขามีกิจกรรม collaboration กันระหว่าง สอง เกมนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่าเป็นเกมแนว Action นะครับ ก็คือเราบังคงบังคับเองเลยครับ แต่ว่าเรื่องของการกด Command Skill อ่ะมันมีปุ่มกด แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นเกมตามตู้ arcade อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเกมต้นฉบับของ The King of Fighter ก็ดี หรือว่า Street Fighter ก็ดีเนี่ย เราจะต้องกด Command เองใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้มันอยู่ในมือถือไง ก็เลยทำให้เล่นค่อนข้างง่ายครับ แล้วระบบเกมค่อนข้างครบครันด้วย มีทั้งสู้คนเดียวนะครับ สู้กับผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ย ตีบงตีบอส มีค่อนข้างครบครันครับ เข้ามาในเกมนะครับเขาจะมีแนะนำกิจกรรมคร่าวๆผ่านทางระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกระป๋องใช่ไหมการเก็บไอทงไอเทม การแจกของรางวัลฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองไปเช็คที่ด้านขวาบนของหน้าจอที่เป็นรูปจดหมาย ก็จะสังเกตได้ว่ามีของที่เกี่ยวข้องกับตัว Street Fighter แจกด้วยนะครับ แล้วส่วนคนที่ไม่ได้ล็อกอินมานานแล้วเนี่ย มันก็จะมีรางวัลเหมือนกับ Comeback Login อะและดูกิจกรรมนี่บริเวณด้านขวาบนเห็นไหมครับ เกี่ยวกับ Street Fighter นี่ลืมล่ำลืมล่ำเลยนะฮะ ดูดิเพียบเลยเห็นไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจก่อนนั่นก็คือเรื่องของการเปิดกาชาปองนั่นเอง ไปดูไปดูไปดูนี่ด้านซ้ายล่างกาชาปอง ซึ่งตู้ที่เกี่ยวกับตัว Street Fighter นี่มีหลายตู้เลยครับ ก็คือที่เป็นตู้ตัวละคร ตู้ที่เป็นการ์ด แล้วก็ตู้รวม แต่ตู้รวมเนี่ยมันจะได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็คือเราจะได้แต้ม Street Fighter มา แล้วค่อยมาสุ่มเนาะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับว่าได้จากไหนบ้าง เมื่อกี้เราก็ได้จากตัวจดหมายมาแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน มีแคสอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดกันรัวๆเลย จัดไป เก้าร้อย ดูสิใครเอ่ย มา โอ้ มีสีทองสามใบครับผม ลุ้นๆกัน
ここは私に任せ
โอ้ยไม่เกี่ยวกับ Street Fighter <laughs> แต่คนนี้ผมชอบนะหุ่นดีมากน้องเร็วนะ โอ้ย ซ้ำกระจุยแล้วเว้ย มาสามดาวมา รู้สึกผมเห็นแวบๆมันมีกิจกรรมด้วยนะ ยิ่งเราแบบว่าได้ตัวละครที่ยังไม่เคยได้ มันก็จะผ่านกิจกรรมต่างๆด้วยเนาะ โอ้สี่ดาวมาอีกหนึ่ง
よーく見て。
อุ้ยคนนี้ผมชอบสุดเลย น้องยูริ แล้วมีคนหนึ่งน้องอาทีน่าใช่ไหมอาทีน่าเออประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดต่อเปิดต่อเพราะว่ายิ่งเปิดเยอะยิ่งได้รางวัลเพิ่ม แค่ยังมีอยู่จัดไป เดี๋ยวผมขอข้ามข้ามไปบ้างนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบน่าสนใจ อุ้ย สีแดงสามใบอันนี้ข้ามไม่ได้ อุ้ย แล้วกลายเป็นสีแดงแล้วขอบทองด้วยว่ะ
新しい。もう少し踏ん張ってみたらどうだ？
ใครอะอือหือห้าดาวไปครับ คุณไวส์นะครับ Street Fighter อยู่ไหน
わいのまんじゅう分けたろか。ここは私に任せて。
มาอีกหนึ่งคนแล้ว เสียงคุ้นๆริวหรือเปล่า นี่ไง ตบมือดิครับ โอ้ยเปิดสองรอบได้ริวเลย <laughs> เสียงคุ้นๆมากนะเชียว ริวนั่นเอง เดี๋ยวไปปั้นเลย เดี๋ยวไปปั้นเลย อุ้ยมาอีกหนึ่งคน
いや、あなたも才能あると思うよ。
เสียงอะไรอ่ะชุนหลีป่ะ อือหือเป็นน้องไอดอลครับอลิสร้องเพลงรักนะครับโอเคก็น่าจะครบแล้วอุ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยให้คะแนนทีหลังแล้วเอาน้องใหม่มาโชว์แบบนี้แหม เปิดต่อเปิดต่อเพราะว่าอยากได้ชุนหลีด้วยมีมีชุนหลีใช่ไหมจัดมาเอาอีก ดูแค่ว่ามีสีแดงหรือเปล่านะครับ ไอ้ยะมีอีกหนึ่งใบ ดูสิใครเอ่ย ตรงนี้ข้ามแล้วนี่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  โกคีปะเนี่ย โกคีปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับผมไบอันแบตเลอร์นะฮะ ที่เหลือก็น่าจะมีหมดละมั้ง skip ไปเลยละกัน ดูซิได้ใครเอ่ยอ่าเห็นไหมซ้ำก็จุยเลยนะครับอ่ะเปิดต่อเปิดต่อ มา ขอสีแดงจัดไปโอ้ไม่มีเลยครับมี skip เลยเนาะ อันนี้ก็จะสังเกตว่ามีเทอรี่นะฮะที่เป็นสี่ดาวคนเดียวนะครับเอาอีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกัน จัดมาเผื่อจะเก็บ cash ไว้ทำอย่างอื่นด้วยไงเปิดหมดก็กระไรอยู่เดี๋ยวจะไปเปิดการ์ดด้วย โอ้โหอันนี้สีทองเยอะครับแต่ไม่มีสีแดงเลย โอเคก็ตามนี้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นมากดีกว่าเนาะนี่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 ตู้การ์ดตู้การ์ด ก็เปิดเลยกันแล้วกันนะครับมา อันนี้ใช้หกร้อยนะครับ ดูดิเป็นยังไงมีสีแดงไหม มีสีแดงสองใบนะครับเอารอลุ้นกันโอ้โหสามสาวสามอารมณ์น่ารัก นี่ครับห้าดาวมาครับผม สี่ดาวโอ้โหน้องหมาทำไมไปเกาะอย่างนั้นล่ะ สีแดงอีกใบหนึ่งอยู่ไหนนี่อันตราแร โอเคไม่ได้ Street Fighter เลยไม่เป็นไรเอาเปิดต่อ สีแดงมาอุ้ยมีสีแดงอุ้ยอุ้ยเปลี่ยนการ์ดด้วยโอ้โหคราวนี้ลืมลำลืมลำเลยสีแดงเพียบ มาดูดิ นี่ครับผมสีแดงหนึ่ง โอ้โหสีแดงสองอันนี้การเป็นนี้ผมชอบมากครับชอบมากจริงๆ อ่าก็อันนี้เป็นเขียวเนาะ เออก็ครบแล้วล่ะนะครับ ที่เป็นสีแดงสามใบนะฮะ มาเปิดอีกสักรอบกันแล้วกันครับไม่ได้ Street Fighter เลย เอา Street Fighter สักใบหนึ่ง มา อุ้ยมีสีแดงหนึ่งใบ อืมไม่ได้ Street Fighter ครับงั้นข้ามเลยกันแล้วกันเนาะ ก็ตามนี้นะครับการบรรยากาศการเปิดกายปองนะครับยิ่งเปิดเยอะก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมเปิดสามรอบเนี่ยมันได้ตั๋วการันตีห้าดาวมานะครับก็มาเปิดที่ตรงนี้นะดูหน้าตู้ตู้เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือไอ้พวกตั๋วที่เรามีทั้งหลายแหล่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะได้มาจากไหนบ้างก็คิดว่าไม่ได้ออฟไลน์เออขอโทษไม่ได้ออนไลน์นานเนี้ยก็เลยมีการแจกเยอะนะครับก็เปิดเปิดไปเถอะอันนี้ได้ห้าดาวแน่นอนลองดูดิ ไอเออ skip เลยแล้วกันนะครับมับ อืมห้าดาวจริงๆนะครับห้าดาวจริงน้องชุดขาว โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่า อยู่ด้านซ้ายล่างเลยครับ fighter ครับผม เดี๋ยวเราอัปเกรดริวกันก่อนครับ เพิ่งได้มามันมาดสีแดงด้วยนะครับ หล่อเฟี้ยวมากๆนะฮะ แล้วก็ดูด้านซ้ายเดี๋ยวอัปเกรดกันก่อน ไม่ได้เล่นนานแล้วบางคนอาจจะลืมไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยอัปเกรดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยกันแล้วกันเนาะ อัปเกรดพวก stat ด้วยไหมล่ะ ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ เออ สักหน่อยสักหน่อย โอเค เฟี้ยวฟ้าว ส่วนเลื่อนขั้นอันนี้ยังเลื่อนไม่ได้เนาะ ต้องหาวัตถุดิบมาก่อนนะครับ แล้วก็ limit break ก็ยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีตัวซ้ำเนาะ ส่วนคออันนี้ผมมีตัวของวัตถุดิบบ้างอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเกรดเลยกันแล้วกันเนาะ นี่เอาชินคูฮาโดเคนไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวต้องอัปเกรดสายด้านล่างครับ เพราะว่าจะเอาไอ้นี่ครับ ถ้าเตะพายุหมุนใช่ไหมที่ชอบเรียกกันผัดเป็ดเป็ดพะโล้อะไรนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็จะมีโชริวเคนด้วย ต้องเลเวลสามสิบเจ็ดก่อนนะครับ ก็จะได้มีท่าใหม่ๆกับเขาบ้าง ส่วนนั้นต่อไปเป็นการใช้งานการ์ดใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้มันมีระบบแนะนำอยู่แล้วนะครับ ก็กดแนะนำเลยก็ได้ แล้วก็เลือกเอาว่าจะเน้นอะไร ผมเน้นเรื่องของพลังต่อสู้กันละกัน ก็กดใช้ไปได้เลย มันก็จะติดตั้งการ์ดให้อัตโนมัติ ก็การ์ดที่เราไปเปิดกระปองมาเมื่อกี้นั่นแหละ ส่วนการ์ดที่ติดตั้งเมื่อกี้ก็อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ Battle Card ก็สามารถมาอัปเกรดได้เหมือนกัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวของฮีโร่นั่นแหละนะครับ ตัวพวกตัวละครอ่ะเนาะ มีการอัพเลเวล อ่า มีการปลด limiter มีการตีบวกอะไรเงี้ย ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เราจะได้เก่งขึ้นด้วยเนาะ งั้นก็เดี๋ยวพาไปลุยต่อเลยกันละกัน อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ ด้านขวาล่างเนาะ เราเล่นโหมด story ก่อนเลยกันละกัน ตอนนี้มันมีไอ้นี่ด้วยนะ Here come a new challenger นะครับ ก็คือจะเป็นตัวของกิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับตัวลูกไฟบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมครับได้รับของหรือ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองจัดทีมแล้วก็เข้าไปลุยเลยกันละกัน อ๋อผมจะจัดทีมอัตโนมัติเลยกันแล้วกันนะครับ นี่ครับเขาแนะนำริวมาเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครมีชุนหลีแล้วก็มีการ์ดที่อยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมครับเขาจะมีเป็นคำแนะนำเนาะก็คือเป็นการ์ดของ Street Fighter หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยมาใส่ไว้ได้มันจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสู้เลยกัน พลังที่เขาแนะนำ สามพัน กว่า แค่ริวคนเดียวก็เกินแล้วนะครับโอ้นี่มันฉาก Street Fighter ในตำนานนี่นะ แล้วพอมันเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็อ่านได้เลยนะครับ ใครไม่อยากอ่านก็ด้านขวาบน skip ได้ครับ โอเค เริ่มได้นะครับผม auto ไปเลยนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเล่นเองครับ โอ้โห เป็นไง อือหือโคตรสะใจ บอกเลยว่าสะใจมากครับ นี่คือการต่อสู้ของริวนะฮะ มารอบสองครับ คือเกมนี้พวกศัตรูมันจะมาเป็น wave wave ไง พอมี collaboration กับ Street Fighter ก็พยายามจะทำพวกกิมมิคหรือว่าอะไรต่างๆ ให้มันเหมือน Street Fighter นั่นเอง อย่างเช่นล่า one two three อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมครับ เออเรียกได้ว่าใครชอบ Street Fighter นะครับ แล้วก็ชอบ King of Fighter ด้วยเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยครับ กิจกรรมนี้ไม่ได้อยู่ตลอดด้วยนะครับ โอ้โห skill ulti เป็นไงเล่า โคตรอลังการครับผม เอาล่ะทีนี้เราไปดูกิจกรรมที่เกี่ยวกับ Street Fighter กันบ้างดีกว่านะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ Carnival นะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่เราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเนาะดูกฎของกิจกรรมก็ได้นะครับ เขาจะมีบอกอยู่ ก็คือเราได้รับ fighter ใหม่ เช่นเมื่อกี้ที่เราไปเปิดกระป๋องเนี่ยผมได้ fighter ตัวใหม่ๆเพียบเลยใช่ไหมครับ memory ด้วยนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับแต้มเพิ่มเติมเห็นไหมครับ นั่นแหละเราก็สามารถที่จะมารับรางวัลเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนี่ด้วยนะ วัตถุดิบที่สามารถใช้ในการปลุกพลังของชุนหลีได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ mission กิจกรรมนะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูหน่อยกันแล้วกันนะครับเขาจะมีตัวของกิจกรรมคล้ายๆกิจกรรมประจำวันให้ทำเมื่อเราทำแล้วเราจะได้รับแต้มนี้จำได้ไหมเออแล้วเราก็เอาแต้มเนี้ยไปเปิดกระป๋องต่อได้ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนไม่ได้เล่นนานแล้วลืมอะไรเงี้ยกดคำว่าย้ายเลยก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็จะพาไปอะไรเงี้ยนะครับบาง dungeon ยังไม่เปิดก็อาจจะต้องไปลุยเนื้อเรื่องให้ผ่านก่อน อันต่อไปกิจกรรมสร้างของชุนหลีนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไอเทมของชุนหลีชิ้นนี้เนี่ยมาทำการประกอบเป็นไอเทมต่างๆได้ตามรายชื่อนี้เลยเห็นไหมครับมีทั้งการ์ดมีทั้งตัวละครนะครับแล้วไอ้นี่หามาได้ยังไงเขาบอกว่ามันได้จากการที่เราไปสุ่มกิจกรรมนั่นแหละครับมันมีกระป๋องตู้หนึ่งอ่ะที่เราต้องใช้แต้ม Street Fighter เปิดนั่นแหละครับมันจะอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีกิจกรรมทำลายรถครับเฮ้ยลองไปดูหน่อยดีกว่าน่าสนใจ ก็คือในกิจกรรมนี้เขาจะให้เราใช้ตัวละครลุกนะครับอ่าแล้วก็ไปทำการทำลายเจ้ารถนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Street Fighter เลยใช่ไหมครับก็คือไปทำลายรถแต่พอมาอยู่ในเกมนี้แล้วก็ทำดูไฮโซกว่าเดิมหน่อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมใช้ skill ulti ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่เอ่อเป็นเงื่อนไขอะครับใช้ skill ulti เนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ยังไม่แตกอีกโอ้โหถึกจริงๆเลยนะเนี่ย อันต่อไปลูกเต๋าฝึกฝนหนักนะครับอันนี้ก็ลองเข้ามาเช็คดูแล้วกันถ้ามีลูกเต๋าเนี่ยก็สามารถมาทอยลูกเต๋าได้ฟรีๆนะครับรับรางวัลกันไปครับผม อันต่อมานะครับรวบรวมความปรารถนานะครับซึ่งอันนี้คือต้องไปหาไอเทมสองชิ้นนี้ก่อนแล้วเอามาบริจาคแล้วมันจะมีเกจอยู่ด้านซ้ายครับเมื่อสะสมครบก็จะได้รับรางวัลกันไปเห็นไหมครับมีเงิน cash ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะแล้วหาจากไหนเราแตะเข้าไปได้เลยครับมันจะมีบอกครับว่ามัน drop จาก dungeon อะไรเห็นไหมเอออันนี้ก็อย่าลืมไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวนั้นต่อไปครับ super mission ครับอันนี้อารมณ์ประมาณ quest ประจำวันนั่นแหละครับเออแต่ว่ามันจะมีอยู่สอง quest quest หนึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้ login มานานแล้วเขาจะมีให้เราเลือกตัวละครนะครับผมก็เลือกอิโอริมาแล้วถ้าเกิดว่าทำภารกิจครบเนี่ยจะได้รับอิโอริไปด้วยส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น super mission KOF มือใหม่นะครับอันนี้ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับ Street Fighter นะแต่ถ้าเกิดทำได้ก็ทำทำไปกันแล้วกัน ส่วนอันต่อมาที่เกี่ยวข้องกับ Street Fighter คือนี้ครับสมุดภาพกิจกรรมนะครับอ่าอันนี้ก็คือผมสะสมริวได้ใช่ไหมครับก็มารับรางวัลเพิ่มเติมไง และกิจกรรมนี้มันแยกตามรายบุคคลด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ทำให้ครบกันละกันเนาะ นอกจากด้านบนนี้ครับยังมีตรงนี้ด้วยนะก็คือบางอันเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้นะครับก็อย่างเช่นอันนี้ครับเส้นทางแห่งศิลปะการต่อสู้ มันจะเป็นลักษณะแบบไต่หอคอยเห็นไหมเอออันนี้ก็มีด้วยนะครับก็พลังอาจจะไม่ได้เยอะมากในชั้นแรกๆอะเนาะก็ไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็กิจกรรมสำหรับคนที่มี clan พอดีผมโดนเตะออกมาแล้วไงไม่ได้เล่นนานอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าเป็น Red Boss Guild นี่ไงครับนี่ครับก็คือ Red Boss Guild จะเป็นริวคล้ายๆกับริวร่างมารเนาะอันนี้ต้องมีกิลก่อนถึงจะเข้าร่วมได้ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นของกิจกรรมนี้ไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะใครที่คิดถึงนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะฮะเข้ามาดาวน์โหลดแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันได้เลยครับ